วันนี้จะมารีวิว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เอ่อ จะปลูกบ้านแต่ว่ามีพื้นที่แคบ ควรปลูกแบบไหน อย่างของผมเนี่ย หน้ากว้าง สิบ เมตร ยาว ยี่สิบ นะครับ ตอนปลูกแรกๆ บางคนก็ว่า พื้นที่ขนาดนี้จะจอดรถได้ไหม ถ้าเราวางแผนเป็น ผมว่าสบายๆครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะเลย จอดรถได้ สองสาม คันแหละ ผมว่า มาดูกันนะครับ นี่อันนี้คือหน้ากว้าง สิบ เมตรนะครับ ก็ได้ ได้ทั้งศาลพระภูมิก็มี พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางอะ รถก็จอดได้ สาม สามคันนะ สามสี่คันนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ ลาน ก็จะมีสวนปลูกผักเล็กๆน้อยๆ มีน้ำตก น้ำตกก็ทำเองเลยฮะ เลี้ยงปลาคาร์ฟ มีที่นั่งกินกาแฟ นี่คือต้นทุเรียน มีชิงช้านะครับ มีผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆ กล้วยก็มีนะครับ ชมพู่ก็มีนะครับ อันนี้ก็ต้นขี้เหล็ก ผักบุ้ง อันนี้ต้นมะขามอ่ะ นี่ ผักสวนครัวกำลังงามเลย ก็จะปลูกเป็นว่า ตัวบ้านก็จะเป็น เจ็ดเมตรฮะ ยาวลงไป สิบสอง เมตร เหลือพื้นที่ใช้สอยก็ ตรงนี้ก็ ประมาณ ห้า เดี๋ยวนะครับห้าหกเมตรได้นะครับ พื้นที่ใช้สอย เดินเล่น ชมนกชมไม้ ตัวบ้านก็จะมีห้องโถงสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว ข้างหลังก็มีพื้นที่ให้ ลูกหมาได้วิ่งเล่น นะครับ รถก็จอดได้นะฮะสองคัน พาไปดูครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นซักล้าง ซักล้าง ถ้าเราวางแผนเป็นฮะสบายครับ ที่ ฟางสิบคูณยี่สิบนะครับ นี่ปลูกต้นทุเรียนต้นกะเพรา ปลูกไปเรื่อยอันนี้คือซักล้างอ่ะ ก็มีช่องอีก ประมาณนี้ แล้วก็ต่อเป็น โรงจอดรถฮะ จอดสี่คันได้สบายๆฮะ พื้นที่ยี่สิบคูณเอ้ยพื้นที่หน้าฟางสิบ สิบเมตรคูณยี่สิบครับ ก็จะประมาณนี้ครับ